คนไม่มีศาสนาไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ควรดำเนินชีวิตอย่างไร ปัจจุบันวิทยาศาสตร์เจริญ ก้าวหน้าอย่างมาก ทำให้เกิดเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างต่อเนื่อง จากเดิมเป็นสังคมเกษตรกรรม เปลี่ยนมาเป็นยุคอุตสาหกรรม และปัจจุบันกำลังอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสาร หรือที่เรียกว่า โลกไร้พรมแดน ที่ผู้คนสามารถติดต่อสื่อสาร ถึงกันได้อย่างรวดเร็ว และกว้างขวาง เนื่องจากความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่เกิดขึ้น จึงทำให้มีผลต่อความคิด ความเชื่อของบุคคลในสังคม ไปด้วย ในยุคแรกๆ คนส่วนใหญ่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ อย่างเช่น เทพเจ้า จึงก่อให้เกิดเป็นศาสนาหรือลัทธิเทวนิยมจำนวนมาก และได้สืบทอดความเชื่อเหล่านั้นเรื่อยมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน แต่เมื่อการพิสูจน์การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามากขึ้น ทำให้คนบางส่วนเริ่มมีความเชื่อในเรื่องเหตุผลที่สามารถพิสูจน์ได้มากขึ้น อย่างเช่นในยุคที่ความเชื่อเรื่องเทวนิยมรุ่งเรืองมากๆ มีการเผยแผ่ความเชื่ออย่างกว้างขวางไปทุกมุมโลก ซึ่งในยุคนั้นเริ่มมีนักวิทยาศาสตร์เกิดขึ้น และนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อกาลิเลโอ ได้ค้นพบทฤษฎีต่างๆ มากมาย ที่ส่งผลกระทบในด้านลบต่อความเชื่อทางศาสนา ในขณะเดียวกับที่นักวิทยาศาสตร์นั้นได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะสามารถนำเรื่องที่คนสงสัยมาพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ แต่ในที่สุดก็ถูกคุกคามจากศาสนา ความเชื่อนั้นจนเกิดความลำบากในการดำรงชีวิต ปัจจุบันความเชื่อเหล่านั้นยังคงดำเนินอยู่ แต่มีการปรับเปลี่ยนไปบ้างให้เหมาะสมกับสภาพการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การศึกษาได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ปัจจุบันได้มีการทำวิจัยเรื่องการนับถือศาสนา ของคนในยุคปัจจุบันในหลายประเทศพบว่ามีแนวโน้มคนที่จะไม่นับถือศาสนาใดๆเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพราะบางคนมองว่าเป็นเรื่องงมงายพิสูจน์ไม่ได้บางคนไม่เห็นประโยชน์จากการมีศาสนาอยากใช้ชีวิตแบบสบายสบายไม่ต้องมีข้อผูกมัด หรือถูกสร้างกรอบทางความคิดให้กับตนจากข้อมูลวิจัยเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าวิตกอยู่ว่าหากคนไม่มีศาสนายึดเหนี่ยวใจมากขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมและโลกใบนี้ซึ่งแน่นอนว่าอย่างน้อยเขาจะไม่มีกรอบความคิดที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตเพราะทำแล้วก็ไม่รู้สึกว่าผิดศีลผิดธรรมไม่กลัวบาปคนจะสนใจวัตถุมากกว่าจิตใจใช้ชีวิตตามอำเภอใจ จะไม่เกิดประโยชน์ต่อการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นักศึกษาคงเคยศึกษาในเรื่องการเกิดศาสนาต่างๆมาบ้างแล้วเราจะพบว่าศาสนาส่วนใหญ่มีหลักคำสอนสำคัญที่เป็นประโยชน์ที่ก่อให้เกิดความสุขในการดำเนินชีวิตความสงบสุขในสังคมในที่นี้จะขอยกตัวอย่างเฉพาะพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ว่าด้วยเรื่องเหตุและผลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนการดำเนินชีวิตให้มีความสุขในโลกนี้โลกหน้าและตลอดไปเมื่อใครปฏิบัติตามย่อมได้รับความสุขทางชาตินี้ชาติหน้าและทุกชาติจนกว่าจะหมดกิเลสแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างไอน์สไตน์ยังให้การยอมรับพระพุทธศาสนาว่าเป็นศาสนาที่มีหลักการคล้ายวิทยาศาสตร์ในเรื่องความมีเหตุผลส่วนในประเด็นเรื่องคนที่ไม่มีศาสนานี้ถ้าเราจะกล่าวโดยรวมก็หมายถึงพวกที่ไม่มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมด้วยซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำวิธีการดำเนินชีวิตของบุคคลที่ไม่มีศาสนาเป็นแก่นสารไว้ในอปันนกสูตรสี่ เพราะความที่พระพุทธองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงแบ่งปันความสุขให้กับทุกคนในโลก ไม่ว่าจะมีความเชื่อใด หรือไม่มีความเชื่อเลยก็ตาม ก็จะทรงแนะนำวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้เสมอ ดังนั้นในหัวข้อนี้ นักศึกษาจะได้รับทราบสาระสำคัญของอปันนกสูตรบางส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับบุคคลที่ยังไม่มีศาสนา หรือบุคคลที่ยังไม่มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม นักศึกษาจะได้นำความรู้เหล่านี้ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับบุคคลเหล่านั้นให้เขาสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขปลอดภัยจากทุกข์ โทษภายในสังสารวัฏ เนื้อความในพระสูตรที่นำมาเสนอนี้เป็นเพียงบางส่วนของพระสูตรที่เกี่ยวข้องและขอยกเพียงตัวอย่างเดียว หากต้องการค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจ ยิ่งขึ้นสามารถหาอ่านได้จากพระสูตรที่อ้างถึงดังกล่าว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถามพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านเมืองศาลาว่า ศาสดาองค์ใด องค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ชอบใจ ของท่านทั้งหลายที่เป็นเหตุให้เกิดศรัทธาอย่างมีเหตุผลมีอยู่หรือไม่ พราหมณ์และคหบดีชาวบ้านศาลากราบทูลว่าไม่มี พระองค์จึงทรงแสดงอปันนกธรรม โดยทรงยกทิฏฐิต่างๆ ขึ้นมาอธิบายเปรียบเทียบให้เห็นคุณและโทษอย่างชัดเจน แล้วทรงแนะนำวิธีการปฏิบัติที่ไม่ผิด ซึ่งก็ขอยกตัวอย่าง พอสังเขปดังนี้ พราหมณ์สองพวกมีความเห็นขัดแย้งกัน พวกที่หนึ่งมีความเห็นว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล การบวงสรวงไม่มี การบูชาไม่มี ผลวิบาก แห่งกรรมที่สัตว์ทำชั่วไม่มี โลกหน้าไม่มี เป็นต้น พวกนี้จักเว้นกุศลธรรม ประพฤติอกุศลธรรม กลายเป็นคนทุศีล ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจา ทำตนเป็นข้าศึกกับพระอรหันต์ ในเรื่องนี้วิญญูชนควรพิจารณาให้เห็นดังนี้ และพระองค์ทรงแนะนำวิธีคิดที่ถูกต้องให้กับบุคคลที่มีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้ว่า ถ้าโลกหน้าไม่มี บุคคลนี้ตายไปแล้วจักทำตนให้สวัสดี ปลอดภัย ได้ ถ้าโลกหน้ามี เขาก็จะไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ถ้าโลกหน้าไม่มีจริง คำของสมณพราหมณ์เหล่านั้นจะจริงหรือเท็จก็ช่างเถิด เขาก็จะถูกติเตียนในปัจจุบันแน่นอน ถ้าโลกหน้ามีจริง เขาจะได้รับโทษในสองสถาน คือหนึ่ง ในปัจจุบันวิญญูชนตำหนิติเตียนสอง ตายไปแล้วจะไปเกิดในนรก พวกที่สองมีความเห็นว่าทานที่ให้แล้วมีผล การบวงสรวงมีผล การบูชามีผล เป็นต้น พวกนี้จักเว้นอกุศลธรรม ประพฤติกุศลธรรม ละทิ้งความเป็นผู้ทุศีล ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา ไม่ทำตนเป็นข้าศึกกับพระอรหันต์ ในเรื่องนี้ วิญญูชนควรพิจารณาให้เห็นชัดว่า ถ้าโลกหน้ามี บุคคลนี้ตายไปแล้วจะเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ถ้าโลกหน้าไม่มีจริง คำของสมณพราหมณ์เหล่านั้นจะจริงหรือเท็จก็ช่างเถิด เขาจะได้รับการสรรเสริญในปัจจุบันแน่นอน ถ้าโลกหน้ามีจริง เขาจะได้รับคุณในสองสถาน คือหนึ่ง ในปัจจุบันวิญญูชนสรรเสริญสอง หลังจากตายไปแล้ว จากไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ จากวาทะของพราหมณ์ทั้งสองพวกที่ยกมา นี้ พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าความเห็นของพราหมณ์พวกที่หนึ่งเป็นความเห็นที่ผิด ความเห็นของพราหมณ์พวกที่สองเป็นความเห็นที่ถูกต้อง และทรงชี้ให้เห็นข้อปฏิบัติที่ถูกต้องสำหรับผู้ที่ปฏิบัติผิดว่าควรจะมีความเชื่ออย่างไร ที่จะทำให้การดำเนินชีวิตปลอดภัย หรือผู้ที่ปฏิบัติถูกแล้วพระองค์ก็ทรงยืนยันในสิ่งที่ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความมั่นใจที่จะปฏิบัติต่อไป ดังนั้นในความเห็นของพราหมณ์สองจำพวกที่ยกตัวอย่างมานี้สามารถสรุปหลักการปฏิบัติสำหรับคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม คนไม่มีศาสนา ได้ว่าแม้บุคคลผู้ไม่มีความเชื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่อย่างน้อยก็ควรมีหลักการพิจารณาในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง โดยยึดหลักการปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำไว้ดังกล่าวว่าถึงแม้จะมีความเชื่อหรือไม่มีความเชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้าหรือเรื่องกฎแห่งกรรมก็ตามหากปฏิบัติได้ถูกต้องอย่างน้อยการดำเนินชีวิตในโลกนี้ก็จะมีความสุขและไม่ต้องทุกข์กับการที่ถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิหรือนินทาจากการกระทำไม่ดีของตนหรือหากโลกนี้โลกหน้ามีกฎแห่งกรรมมีจริงการดำเนินชีวิตหลังจากตายไปแล้วก็ปลอดภัยไม่ต้องทนทุกข์ทรมานในอบายภูมิเพราะฉะนั้นการเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมมีแต่ผลดีอย่างเดียวอีกทั้งยังจะทำให้การดำเนินชีวิตของเรามีเข็มทิศชีวิตที่ถูกต้องสรุปสาระสำคัญของบทเรียนนี้คือต้องการให้นักศึกษามองเห็นสภาพของกฎแห่งกรรมในมุมมองกว้างหลากหลายมุมมองและเพื่อตอบปัญหาที่ค้างคาใจในหลายคำถามเป็นเรื่องของหลักกรรมที่เป็นหัวใจ ของกฎแห่งกรรมในเมื่อหลักกรรมกล่าวไว้ว่าทำดีย่อมได้รับผลดีทำชั่วย่อมได้รับผลชั่วคำกล่าวนี้ย่อมเป็นจริงเสมอจะส่งผลช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับเวลาและการกระทำในปัจจุบันส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาควรยึดมั่นในหลักกรรมและนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องชี้ให้เห็นความสำคัญของกฎแห่งกรรมว่าเป็นตัวจำแนกความแตกต่างของสัตว์ทั้งหลายมีมนุษย์เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดในหัวข้อนี้จะตอบคำถามของคนที่มักจะสงสัยหรือสับสนว่าทำไมเราแตกต่างจากคนอื่นและก็คงได้ข้อสรุปว่าเพราะกรรมที่กระทำมาในอดีตส่งผลให้เป็นเราในปัจจุบันนี้และทำให้ได้ข้อคิดต่อไปอีกว่าควรจะประกอบกรรมดีเพื่อจะได้เกิดความสมบูรณ์ในอนาคตและสามารถออกแบบชีวิตของเราในอนาคตได้ด้วยการกระทำของเราในปัจจุบันต้องการชี้ให้เห็นความซับซ้อนของการให้ผลของกรรมที่มีคนบางส่วนมักจะเข้าใจผิดหลักกฎแห่งกรรมว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป เมื่อนักศึกษาได้เรียนรู้ในหัวข้อนี้แล้วจะได้เข้าใจว่าการให้ผลของกรรมนั้นเป็นเรื่องซับซ้อนดังนั้นอย่าด่วนสรุปว่าหลักกรรมไม่ถูกต้องแล้วนำมาตัดพ้อตัวเองเพื่อไม่ทำความดีหันกลับไปทำความชั่วซึ่งอันตรายต่อการดำเนินชีวิตแม้ขนาดว่าคนมีตาทิพย์ยังเห็นเรื่องราวกฎแห่งกรรมแตกต่างกันและเข้าใจเรื่องการให้ผลของกรรมไม่ถูกต้องเพราะว่าเห็นไม่ครบวงจรเห็นเป็นบางส่วนแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นไปถึงต้นเหตุจึงทรงนำมาถ่ายทอดได้อย่างถูกต้องดังนั้นควรยึดมั่นในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวัตถุประสงค์ที่อยากจะชี้ให้เห็นว่าการไม่เชื่อในกฎแห่งกรรมย่อมจะได้รับผลเสียมากกว่าผลดีดังนั้นแม้ไม่มีความเชื่อทางศาสนาหรือไม่มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างน้อยก็ควรจะมีหลักในการพิจารณาเพื่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามหลักที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ก็จะทำให้ดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีความสุขหรือยิ่งถ้าหากตายไปแล้วมีโลกหน้าจริงก็จะได้ปลอดภัยคือจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ให้ทำความดีเผื่อเหนียวไว้ก่อน